สวัสดีทุกคน ยังนอนไม่หลับ เพราะว่าปรับสภาพเวลานอนอยู่ วันนี้ถ้านอนไวได้ก็จะนอนตี 1 ครึ่ง เพราะว่าร่างกายยังไม่สามารถนอนไวได้ ต้องปรับสภาพ น่ารักเนาะ เจ้าสัตว์ตัวนี้ <laughs> เฟย รักพ่อหรือเปล่า แต่พ่อรักหนูที่สุดเลยเนาะ น่ารักจังเลย <laughs> ไม่มีอะไรหรอก นั่งมองมันมันจะเป็นชั่วโมงแล้ว <laughs> มันน่ารักจังเลยอะ ดูดิ ขอโทษที่ไม่ค่อยอยู่บ้านนะลูก เมียว รักหนูจังเลย รักทุกตัวเลย อุ๊ย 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 บ๊ายบาย ไปแล้ว